ใน 5 ปีที่ผ่านมา ท่านผู้ชมที่ชมรายการของเรา ก็จะเห็นว่ามีคนที่มีปัญหาเรื่องข้อเสื่อมข้ออักเสบ
ค่ะ
เข้ามาให้สัมภาษณ์เยอะมาก
ค่ะ
ว่าเขาได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วอาการดีขึ้น
ค่ะ
นะ เราพยายามอธิบายว่าดีขึ้นอย่างไร
ค่ะ
แต่จากที่เขาบอกว่ามันดีขึ้นอย่างรวดเร็วมาก มันก็เลยสร้างความไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่ว่าอะไรมันจะวิเศษถึงขนาดนั้นนะครับ
ค่ะ
มันก็เลยต้อง
ไปทดสอบ
เอามาอธิบายกันนะฮะอาจารย์ไม่อย่างนั้นความไม่น่าเชื่อถือ
ค่ะ
แล้วก็มาบอกว่าเราเตรียมกันมาหรือเปล่ามาให้สัมภาษณ์แบบนี้เนี่ย
ค่ะ
มัน ไม่น่าจะจริงหรอกนะหรือว่าเขาได้รับรางวัลถูกจ้างมาไหม
ใช่ค่ะ อือฮึ
นะฮะ เอาเป็นว่าวันนี้เราก็มาเคลียร์ใจกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก่อนที่จะไปเคลียร์ใจกันก็เป็นการเพิ่มความรู้ให้กับท่านผู้ชมที่ต้องการรับทราบเกี่ยวกับว่าข้อเข่าเสื่อมข้อเข่าอักเสบมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับเชิญอาจารย์ไปครับ
ค่ะ ค่ะเอาข้อเสื่อมก่อนก็แล้วกันนะคะ ข้อเสื่อมนี่ส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นจากอายุที่มากขึ้นนะคะซึ่งมันก็จะค่อยๆเสื่อมไปตามลำดับเพราะว่าการเสื่อมเนี่ยหรือการสลายของบริเวณข้อต่อเนี่ยมันจะมากกว่าการสร้างโดยปกติเนี่ยมันจะสมดุลกันอยู่ระหว่างการสร้างกับการสลายนะคะ นอกจากอายุแล้วก็อาจจะเกี่ยวกับน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นนะคะ หรือการได้รับบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาหรืออะไรก็ตามอันนี้ก็จะทำให้เกิดข้อเสื่อมได้ ซึ่งข้อเสื่อมเนี่ย ถ้าเป็นไปตามอายุเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะสังเกตได้ว่ามันมีเสียงกรอบแกรบเกิดขึ้นนะคะ
อือฮึอือฮึ
โดยบางทีไม่มีการอักเสบก็มี
ครับ
นะคะ ซึ่งจะทำให้เราไม่ค่อยรู้
อืม
จนกระทั่งวันหนึ่งเกิดเดินไม่ได้ขึ้นมาเราถึงรู้ว่า
รู้แล้วก็สายไปแล้ว
มันก็สายไปแล้วนะคะแต่บางครั้งก็มีการอักเสบเกิดขึ้นมาได้
อืม ครับ
ทีนี้ข้ออักเสบเป็นยังไงข้ออักเสบก็เกิดขึ้นได้หลายอย่างเกิดจากการบาดเจ็บแล้วก็มีอักเสบขึ้นมา
อืม อือฮึ
เกิดจาก แพ้ภูมิตัวเองร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นไป
อืม
ต่อต้านเนื้อเยื่อบริเวณข้อต่อแล้วก่อให้เกิดการอักเสบขึ้นมานะฮะ
อือฮึ
ซึ่งที่เด่นชัดที่สุดก็คือโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์
ครับ
นะฮะหรือมีอีกอันนึงที่เรามักจะพบว่าเกิดการอักเสบของข้อขึ้นมาก็อย่างเช่นโรคเกาต์
อืม
นะคะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งอธิบาย
ลักษณะของการปวดข้อเข่านี่แหละนะครับ
ง่ายๆ ค่ะใช่ค่ะ
ครับ โอเคแล้วที่ผ่านมา อาสาสมัครเขา มีคุณภาพชีวิตดีขึ้นจากการใช้ผลิตภัณฑ์ของเราตัวไหนและดีขึ้นอย่างไรนะครับแคปซูลที่เราให้ผู้บริโภคที่มีปัญหาเหล่านี้
ค่ะ อือฮึ
ใช้ก็เป็นแคปซูลสีชมพูนะครับซึ่งเราทำขึ้นพิเศษเพื่อให้ตอบรับกับอาการเหล่านี้แต่ก่อนที่จะให้ผู้บริโภคได้ใช้ หรือว่าใช้ไประยะหนึ่งเนี่ยแล้วเราก็ออกไปพิสูจน์ว่ามันทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นได้อย่างไร
ค่ะ ค่ะ
โดยการทำงานของศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์นะครับ
ค่ะ
ก็มีการ
เราก็ มีอาสาสมัครเข้ามานะคะ
ครับ
แล้วก็เราให้บิมสูตรสีชมพู
อือฮึ
ซึ่งให้รับประทานวันละ4แคปซูลนาน15วันแล้วเราก็เจาะเลือดออกมาตรวจการทำงานของเม็ดเลือดขาวก็คือ
ครับ
T helper cell
ครับก็ต้องเน้นตรงนี้อีกนิดนึงว่าไอ้บิมสีชมพูมันก็คือบิมนั่นแหละแต่มีการปรับสูตรนะฮะ ซึ่งเกิดขึ้นจากการสกัดด้วยวิธีที่ต่างกัน
ค่ะ
จากไอ้สูตรสีเขียว
ค่ะ
เพื่อให้ตอบรับกับอาการเฉพาะนะก็คือข้อเข่าข้ออักเสบนะครับ
ข้อเสื่อมข้ออักเสบค่ะ
แล้วผลจากการตรวจก็เป็นอย่างนี้ครับนะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเราจะพบว่า มีการลดลงของ เม็ดเลือดขาว มีการลดลงของสารที่เม็ดเลือดขาวหลั่งออกมาคือ TNF alpha
ค่ะ
interleukin 6 interleukin 17 นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งสารทั้ง3ตัวเนี่ย เป็นสารที่ทำให้เกิด อาการอักเสบ
ค่ะเราเรียกว่า
นะฮะ
pro-inflammatory mediators
pro-inflammatory mediator นะครับหรือ pro-inflammatory cytokines นะครับทำให้เกิดอาการอักเสบในคนที่มีปัญหามันมี
ค่ะ
สาร3ตัวนี้สูงมาก
ค่ะ
เมื่อเราใช้บิมสีชมพู 4 แคปซูลต่อวัน 15 วันมันมีการลดลงมา
ค่ะ
ในกลุ่มคนที่มีสาร3ตัวสูง
ค่ะ
เมื่อลดลงมาอาการอักเสบก็ลดลง
ก็ลดลง อาการเจ็บปวดก็
อาการเจ็บก็
ลดลง
ลดลง
ค่ะ
อย่างรวดเร็ว
ค่ะ
จะเห็นว่านี่คือผลภายใน 15 วัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกรายเนี่ยก็ควรจะลดอาการปวดอักเสบได้ ไม่เกิน 15 วัน
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
คราวนี้ การลดลง ของสาร3ตัวนี้นอกจากว่าจะลดความรุนแรงของการแพ้ภูมิตัวเองนะครับ
ค่ะ
จากข้อเข่าอักเสบเช่นรูมาตอยด์
เช่นรูมาตอยด์ค่ะ
SLE
SLE ก็ใช้ได้ค่ะ
ก็เพราะมันมาจากต้นเหตุเดียวกันนะครับผื่นคันตามผิวหนัง
ค่ะ ผิวหนังค่ะ
ก็เช่นกันไทรอยด์เป็นพิษ
ค่ะ
นะฮะไทรอยด์เป็นพิษก็เช่นกันนะครับ
โรคสันนิบาตค่ะ
สันนิบาต หรือพาร์กินสันนะก็สามารถที่จะดูแลได้แผลในปาก
ค่ะ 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 ค่ะ
ตับแข็งหอบหืดเป็นต้นนะครับก็ที่ผ่านมาก็ต้องเรียนว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่
หอบหืดค่ะ
หลายๆคนใช้แล้วบอกว่าดีมากแล้วก็ประสิทธิภาพสูงแล้วก็บอกว่าเมื่อประสิทธิภาพสูงอาการดีขึ้นแล้วก็จะไม่ต้องไปใช้ต่อเนื่องนะก็เปลี่ยนซะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เปลี่ยนไปใช้ตัวที่สร้างภูมิคุ้มกัน
ให้สมดุล
ให้สมดุล เพื่อให้เราสามารถป้องกันสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายได้จนกระทั่งถึงอายุ100 ปี
ค่ะค่ะจากประสบการณ์ของผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะที่เกี่ยวข้องกับข้อเข่าเสื่อมและข้อเข่าอักเสบเนี่ยเราพบว่าหลายท่านทีเดียวที่หมอกำหนดว่าจะต้องไปผ่าตัดข้อเข่า อาจจะเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็พบว่าผ่านไป เขาไม่รู้สึกเจ็บปวดแล้วแล้วข้อเข่าเขาก็ขยับได้ดีนะคะ
อือฮึ
ซึ่งทำให้เราเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะนอกจากมันจะลดความเจ็บปวดลดการอักเสบแล้ว
อือฮึ
ผลิตภัณฑ์ของเรายังไปทำอะไรอยู่จากที่เรามีผลิตภัณฑ์
ครับ
จากพืชสมุนไพรหรืออาหารหรือธัญพืช5ชนิดเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ จากการที่ผมเป็นนักเคมี
ค่ะ
ศึกษาเกี่ยวกับคุณสมบัติของพืชทั้ง 5แล้วเราก็พบข้อมูลว่า
ค่ะ
พืชทั้ง5เนี่ยมีคุณสมบัติในการสร้างคอลลาเจน
ค่ะ
นะซึ่งก็เป็นส่วนประกอบสำคัญอย่างยิ่งของ ข้อ
ข้อ
นะฮะข้อเมื่อมีการสร้างเพิ่มขึ้นมาแล้วอาการเสื่อมทั้งหลายแหล่มันก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
อาการปวดหายไปจากการลดลงของ TNF alpha interleukin 6 และ
ค่ะ
interleukin 17 ในช่วงต้น
ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่มันแล้วการปวดหายไปเลยเพราะมีการสร้างของคอลลาเจนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคนที่
ค่ะ ค่ะ
กำหนดเข้าไปเปลี่ยนข้อเข่า ผ่าตัด
ค่ะ
อาทิตย์ ต่อไป ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วอาการดีขึ้น
ค่ะ
ปัจจุบัน3ปี4ปีก็ยังไม่ต้องไปผ่าตัดนะครับก็สักเนื่องจากความสามารถ
ก็ยังไม่ต้องผ่าตัด ค่ะ
ของผลิตภัณฑ์ขององค์ประกอบทั้ง5ในการสร้าง
คอลลาเจน
คอลลาเจน
อาจารย์เราพบว่ามีผู้บริโภคอีกหลายอาการนะคะนอกจากข้อเสื่อมข้ออักเสบแล้วรับประทานเพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตเนี่ยแล้วเขาพบว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้นเนี่ย มันมีผู้ป่วยหรือผู้
อาการอื่นๆอาการอื่นๆครับครับคือ
อาการอื่นๆอะไรอีกบ้าง
ก็ไม่ได้แปลกใจครับอาการอื่นๆที่ดีขึ้นก็มันมาจากต้นตอของความผิดปกติเดียวกัน
ค่ะ
นะครับก็อย่างเช่น SLE นะฮะก็เกิดขึ้นเนื่องจากเนี่ย
ค่ะ
TNF alpha interleukin 6 interleukin 17 สูงไปนะครับเมื่อมันลดลงมาก็ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ผื่นคันตามผิวหนังเช่นการไทรอยด์เป็นพิษโรคสันนิบาตแผลในปากตับแข็งหอบหืด
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเราลดสาร3ตัวนี้ลงมานะเราก็ลดอาการเหล่านั้น
ค่ะ
ครับ ผู้บริ